สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาเริ่มข่าวเช้าเชลซีด้วยข่าวนี้กันดีกว่า พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพคู่ระหว่างบาสรีพบกับทางเชลซี โดยกันนี้เป็นการวิเคราะห์ในศึก เอฟ เอ คัพคู่ระหว่างบาสลีกับทางเชลซีจะต้องเจอกันในค่ำคืนวันนี้นะฮะ ช่วงเวลาตีสามนาฬิกาเป็นต้นไป เรามาเริ่มจากผลงาน ห้า นัดทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เริ่มจากฝั่งทางบาร์นลีย์นะฮะ โดยกันนี้วันที่ ห้า เดือนหนึ่ง สองพันสิบเก้า แพ้เบิร์นลีย์ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ ห้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบ ชนะครุกอเล็กซานดราไป สามต่อหนึ่ง วันที่ สิบห้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบ แพ้พอร์ตสมัธไป สองต่อสี่ วันที่ สิบ เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะทรานเมียไป สองต่อศูนย์ และวันที่ สาม เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ชนะนอริชซิตี้เป็น หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งเชลซีนั้นงานนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ สิบแปด เดือนหก สองพันยี่สิบ ชนะเลสเตอร์เป็นต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบ เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบ ชนะแมนยูไป สามต่อหนึ่ง วันที่ หนึ่ง เดือนแปด สองพันยี่สิบ แพ้อาร์เซนอลเป็นต่อสอง วันที่ สิบ เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะเมอร์แคมป์ไป สี่ต่อศูนย์ และก็วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะลูตันทาวน์ไป สามต่อหนึ่ง นั่นเอง ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนั้น ทางฝั่งบัลลี่ งานนี้บัลลี่ของกุนซือวาเลเลียง อิสมาเอล เพิ่งจะบุกเจ้าจืดฟอเรสต์ไป ศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้อาห้าเกมลีกหลังสุดนี้ยังไม่ชนะใครเลยสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกจริงจะอาไร้เงาอาโปฮาเม่ที่ลงสนามไป เจ็ด นัด เบนจามินบินเรียน กับเลียมคิชชิงสามแนวรับซึ่งจะกอดคอกันเดี้ยงยกแพ็คเลย ซึ่งคาดกันว่าอาอิสมาเอลนั้นเตรียมจัดทัพในแผนการเล่นระบบ สามสี่สาม โดยมีโดมินิกไฟเซอร์ คาลี่วูดโรด กับทางวิกเตอร์อาเดโบเยโจ เป็นสามประสานแดนหน้าคอยลาดตาข่ายอย่างแน่นอน ส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะผมจะใช้ระบบ สามสี่สาม ก็ได้แก่ แบตเตอรี่คอลิน โชบี้ซิบิก มิชาล เฮลิก แม็ก แอนเดอร์เซน คารัม บิสเตน อเล็ก โมวัต โรเมล พาเมอร์ คารัม สไตล์ โดมินิก ไฟเซอร์ คารี วูดโบรด และก็วิกเตอร์ อาเดโบเยโจนะฮะ ส่วนทางฝั่งเชลซีนั้นสภาพความพร้อมงานนี้ เชลซีของกุนซือโทมัส ทูเคิลเพิ่งจะบุกเอาชนะเชฟฟิลด์ไป สองต่อหนึ่ง ในลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลย นอกเสียจากทางเตียโกซิลวาประกันหลังแซมบ้าเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น ซึ่งคาดกันว่าทูเคิลนั้นจะเตรียม rotation ในระบบ สี่สามสาม โดยมีฮาคิมซีเยส ทามี่อับราฮัม กับคัมคารัมฮัสซันโอดอย ผนึกกำลังล่าสกอร์แดนหน้าและก็ใช้จอร์จินโญ่ไวดุมรับจ็อบจอมทัพปักหลักคุมแดนกลางตามระเบียบนั่นเอง ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้จะมาในระบบ สี่สามสาม ก็ได้แก่ เกป้าอลิสปารกา ริสเจม เคิร์ตซูมา อันดิสคิเทนเซน เบนซิเวล ไคส์ฮาเวิร์ด จอร์จินโญ่ เอ็งโกรกองเต้ ฮาคิมซีเยส ทามี่อับราฮัม และก็คารัมฮัสซันโอดอนครับ โดยงานนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถึงคราวเล่นใหญ่กันแล้วสำหรับทีมเยือนเชลซีในยุคของผู้จัดการทีมโทมัสทูเคิลหลังโชว์ฟอร์มโหดเก็บชัยรวดสามเกมซ้อนซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือระบบการเล่นการแทคติกทางกุนซือเริ่มสอดประสานกันมากยิ่งขึ้น แถมเกมรับก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นยิ่งมาเจอกับเจ้าถิ่นบาร์ฟรีเนี่ยที่เป็นรองหลายด้านทั้งศักยภาพของทีมและก็ฟอร์มหลายนัดก็แทบจะไม่มีใครนะฮะนอกจากนี้การจัดทัพแบบ rotation ยิ่งทำให้ประสิทธิภาพของพวกเขาเนี่ยดูลดลงไปอีกหลายขุมดูแล้วก็คงจะไม่แคล้วเสร็จลูกทีมของทูเคิลที่จะปล่อยของลองวิชากันเต็มสูบแนะนำนะฮะงานนี้เชลซีชนะชัวร์ๆเลย ผลสกอร์ที่คาดว่านะผมในเกมวันนี้นะฮะก็ดูแล้วเนี่ยเชลซีชนะไปได้สองต่อศูนย์ไม่ก็หนึ่งต่อศูนย์อย่างแน่นอนครับก็ไปติดตามรับชมพวกเขากันได้นะฮะเวลาตีสามนาฬิกาเป็นต้นไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ย้ายเก่งซะเหลือเกินยูฟ่ายืนยันเปลี่ยนสังเวียนเกมแอตเลติโกมาดริดกับทางเชลซี โดยกันนี้โควิด สิบเก้า ระบาดหนักจะทำให้เกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างแอตเลติโกมาดริดนะฮะกับเชลซีนั้นต้องเปลี่ยนสนามแข่งขันไปเล่นที่โรมาเนียแทนในสเปน ซึ่งทางสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าประกาศยืนยันเกมเล็กแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดกับทางสิงห์สงครามเชลซีที่กำหนดจะแข่งขันกันที่สนามเอสตาดิโอวันตาเมโตโปริตาโนรังเหย้าของตราหมีต้องถูกสั่งย้ายสนามในเกมนี้ไปแข่งขันกันที่สนามอารีนาเนชั่นนาล่าในกรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย โดยทั้งสองทีมนั้นจะต้องลงเล่นในโรมาเนียนั้นสาเหตุเกิดมาจากรัฐบาลของประเทศสเปนได้สั่งห้ามผู้คนจากทางอังกฤษเดินทางเข้าประเทศจนถึงวันที่สองมีนาคมนี้ซึ่งเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และไม่มีข้อยกเว้นสำหรับด้านการกีฬาทุกชนิดทำให้จำเป็นต้องเปลี่ยนสนามในทันที โดยเกมนี้ไม่ใช่เกมแรกที่ถูกสั่งให้เปลี่ยนสนามการแข่งขันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการสั่งเปลี่ยนสนามการแข่งขันโดยยูฟ่าไปแล้วหลายเกมมากถึงสี่คู่ไม่ว่าจะเป็นสองเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างทางโบรุสเซียมุนเซ่นกันบัตจะต้องเปิดบ้านพบกับทางแมนซิตี้และก็แอร์แบร์ไลซิก ที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทาง Liverpool ซึ่งทั้งสองคู่นี้จะย้ายมาแข่งขันกันที่สนามปุสกัสอารีนาในเมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการี นอกจากนี้ยังมีอีกสองเกมในศึกยูโรปาลีกอย่างเรอัลโซซิดาดทีมดังจากศึกลาลิกาสเปนพบกับทางปีศาจแดงแมนยูซึ่งคู่นี้จะย้ายไปแข่งขันกันที่สนามอาริอันสเตเดียมในเมืองตูรินประเทศอิตาลีนั่นเอง ขณะที่เกมระหว่างอาร์เซนอลที่พบกับทางเบนฟิก้าสองสนามนัดเหย้าเยือนนะฮะจะแข่งขันกันในสนามกลางทั้งคู่ โดยที่เกมแรกนั้นจะไปแข่งขันกันที่สนามโอลิมปิโกสตาดิโอในกรุงโรมประเทศอิตาลีส่วนนัดที่สองจะแข่งขันกันที่สนาม จอร์จอสคาบราสคาคีในกรุงเอเธนประเทศกรีซเป็นว่างานนี้ก็ต้องย้ายไปอีกคู่นึงนะครับผมคู่ระหว่างเชลซีกับทางแอตเลติโกมาดริดนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะ รือดิเกอร์ป้องกันตัวเองไม่เกี่ยวกับทางแลมพาร์ดโดนปลด โดยงานนี้ทางอันโตนิโอ รือดิเกอร์นะฮะเซนเตอร์แบ็กของเชลซีออกโรงแก้ต่างให้ตนเองมาว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเป็นใจจะทำให้ผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนั้น ต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งกุนซือไปโดยอันโตนิโอ รือดิเกอร์กองหลังทีมชาติเยอรมันสิงห์ครามเชลซียืนยันว่าตนนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะที่ทำให้ทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดโดนไล่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมพร้อมยอมรับว่าโทมัสทูเคิลกุนซือเพื่อนร่วมชาติมีแนวทางการทำทีมที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากมายเลยนะ โดยเซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันโดนแลมพาร์ดจับดองยาวในซุ้มมานั่งสำรองช่วงต้นฤดูกาลนี้แต่หลังจากที่สิงห์บลูมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือตั้งแต่ทูเคิลเข้ามาเนี่ยสถานการณ์ก็กลับตาลปัตรนะฮะโดยเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดช่วยทีมเก็บชัยชนะถึงสามเกมเสมอไปอีกหนึ่งแมตช์โดยก่อนที่ทางทูเคิลจะเข้ามารับตำแหน่งรือดิเกอร์คนนี้ก็ตกเป็นเป้าโจมตีอาจจะทางสาวกสิงห์ครามเชลซีว่าจะเป็นตัวกลางสำคัญที่เลื่อยขาเก้าอี้แลมพาร์ดอย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ยืนยันมาว่าเขาให้การสนับสนุนความคิดของแลมพาร์ดมาโดยตลอดนะแม้จะโดน drop จากสิบเอ็ดตัวจริงก็ตามที นอกจากนี้รือดิเกอร์นั้นยังกล่าวชื่นชมทูเคิลที่เริ่มต้นได้สวยกับเชลซีโดยเขาได้บอกว่าสิ่งสำคัญที่น่าประทับใจมากๆเลยนะกับเรื่องที่เขาหรือว่าทูเคิลคนนี้ทำก็คือเขาคนนี้รู้ถึงสิ่งที่เขาต้องการเขามีแนวทางการอ่านเล่นฟุตบอลของตนเองซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักเตะทุกคนสิ่งนี้ส่งผลสะท้อนไปยังผลการแข่งขันผ่านมานี่เป็นเรื่องดีเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาคนนี้ เป็นว่างานนี้ผมก็ถือว่ารือดิเกอร์บอกว่าผมจะไม่ยุ่งนะฮะและผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว skip มองข้ามไปได้เลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดี๋ยวก็มาเจมส์เชื่อแวนเนอร์กำลังคืนฟอร์มเก่งหลังมีส่วนช่วยเชลซีเชือดทางเชฟฟิลด์ โดยงานนี้นะผมทางลิสเจมส์นะฮะฟูลแบ็กสโมสรเชลซีเชื่อมาว่าจิโมแวนเนอร์จะสามารถกลับมาคืนฟอร์มเก่งและก็สามารถยิงประตูให้กับทางสโมสรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำตามการรายงานจากทาง เชลซี เอฟ ซี ดอท คอม โดยกองหน้าทีมชาติเยอรมนีคนนี้ทำไปหนึ่งแอสซิสต์และก็เรียกจุดโทษให้กับทีมกับเกมที่สิงห์บลูนั้นบุกไปเอาชนะนะฮะเชฟฟิลด์ไปสองต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะยังกลับมายิงประตูไม่ได้นะแต่เจมส์คนนี้ก็ยังเชื่อมั่นในตัวของเพื่อนร่วมทีมรายนี้ โดยในเวลาของเขาเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้วเขาคนนี้กำลังทำงานอย่างหนักและก็มีส่วนร่วมกับสองประตูที่เกิดขึ้นซึ่งมันก็ไม่ดูเหมือนว่าเขาคนนี้ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยนะการมีส่วนร่วมทั้งสองครั้งของเขาช่วยให้เรานั้นเก็บชัยชนะได้ ในเกมฟุตบอลนั้นบางครั้งความผิดพลาดและเรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้นได้ตอนที่เราตอบโต้ได้ดีและเราก็ทำเกมจนได้จุดโทษเรารู้ว่าการมาเยือนเชฟฟิลด์นั้นจะเป็นเกมที่ยากมากมายซึ่งเมื่อปีที่แล้วพวกเขาก็แสดงให้เห็นมาว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเรารู้ว่าเราต้องทุ่มเทเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการมาเยือนเพื่อจะเก็บชัยชนะให้จงได้เชมคนนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับมานะผมเป็นว่างานนี้เดี๋ยวก็มานะฮะเจมเชื่อมาว่าแวนเนอร์กำลังคืนฟอร์มเก่งอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ